มันบ่เลิก
โลก
ไปตัวทางนั้นเบิ้งหัวขึ้นเลย ขวาหยาขึ้นมาเลยนี่ไอ้
ครับได้เวลาโอกาสมาเวียนมาบรรจบกันอีกแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวไปซอย
เฮ้ย
ไปซอยอยู่
หลังจากที่เราได้แชมป์กันมาก็ วันนี้ก็พักผ่อนนะครับ
รีแลกซ์ครับ
relax ครับ relax
เดี๋ยวเย็นนี้แล้วก็ไปขึ้นเครื่องนะครับ
ขอบอกเลยว่าน้ำใสมากครับ
เพราะว่าเราจะไปปลูกอ้อยกัน
โอ้มีนางกินนารีมาเล่นมานั่งถามผมเลย
ใจกินนารี
ก็อย่างนั้นเนี่ย
มาถามว่าเอาไปอยู่ โอ้สูข้อแดงได้ไหมข้อแดงวะ
แดงเยอะ
ถึงไง
ถึงได้ไว้เหรอ
โอ้ฟิตทุกตัวครับ
โอ้กำลังดี
ไอ้มีธุระด่วนนี่เลย
แล้วกูวันกำลังไล่เข้าไปเลยเด้
ตั้งกล้องตั้งกล้อง
โอ้ยอยากคือนั่งนี่พร้อมกันด้วย
โอ้ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
มัน
โอ้ชนเลยชนเลยตั้งกล้องเลยดิ ตั้งกล้องเลย
โอ้ไม่แล้ว
โอ้ขาบ่ถึงพื้นเลย
เออ ตั้งกล้องเลย
เดี๋ยว
เออสองสาม
เดี๋ยว
โอ้เสียบคอ
นักส่งเลย
ยังระบาด
นักส่งเลย
เข้าไปแล้วครับ หนึ่งข้าง โอ้ ดูไป
ตีร่างกายมันนะครับ
มีว่าเป็น
ไอ้บางนั้นนะตีแม่ มันถือคือสร้างของน้ำบ่
เอาไอ้เลี้ยเลี้ยเลี้ย มักสัวสนัน
ไม่หนัง
โมบี้
ไม่หนัง
หอมปากหอมคอแล้ววะ
ล่าง ดี
เกือบเสียพี่ผมเอาขึ้นมาอยู่
บ่ ยา
คนสั่งสิบ่ถึงได้คนต้องเฮ็ดแนวหนุ่มทวงระวังพื้นกันเลย เวลามันหนึ่งมันถ้าเบิ่งเงิน
ปล่อยมาไหม
มันต้อง เจ็ดไม่เลย
เอาเขามาเล่นนั่นเหรอ
เออภาษาผมเด็ดนะ
โดนไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดึง
ไอ้ไปธุระ
บ่ได้ไอ้บ่ได้
ดึงไปจี้ดึงไป
คนจมน้ำคนจมน้ำ
ถึงแล้วเฮ้ยถึงแล้วถึงดินแล้ว วงนี้กูถึง
พอแล้วบ่
เอาแล้วเอานี่แล้ว
ลงแม่
วายุลงแค่ โอ้ยลงแค่กัน เดี๋ยวลงทีเดียวลงเลยไหม
ถึงกับเรื่องเลย
เอาปะผู้บัญชาการสั่งแล้ว
โอ้แสบคอเลย
ยิงรักสั่งมา ต้องไปเลย
ไอ้ขี้ครับ
อุ้ยเหี้ย โอ้มีลำหมกกันหอมปะ
อ๋อ
โอ้
เอาผู้ใดไปเอาผับมานี่ลงวะ